ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มีกับผมในเกม Black Clover Mobile กันในเซิร์ฟเวอร์ไทย ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ไทยของเราเนี่ยก็ได้เข้าสู่ซีซั่นที่ สิบ เป็นที่เรียบร้อยนะ และตัวละครประจำซีซั่นที่ สิบ เนี่ยก็มีอยู่ สอง ตัวด้วยกัน ตัวแรกก็จะเป็นโซล่าสาย Attacker ธาตุมืด ส่วนอีกหนึ่งตัวละครเนี่ยก็จะเป็นอาเจวาเนซ่านะครับที่มาเป็นธาตุมืดเหมือนกัน แต่ว่ามาเป็นสาย debuffer และอีกหนึ่งระบบที่ได้เพิ่มเข้ามาในซีซั่นที่ สิบ นี้เนี่ยก็จะเป็นระบบในการยกระดับตัวละครให้สามารถอัพตัวละครไปถึงเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำแล้วกันนะครับผมว่าตัวละครประจำซีซั่นเราควรจะสุ่มหาตัวไหนหรือว่าเลือกตัวอะไรดี รวมถึงตัวละครที่เราจะทำขึ้นเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นตัวแรกๆด้วยว่าตัวละครตัวไหนมันคุ้มค่าไม่สุด เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้ได้เลย ก่อนอื่นเนี่ยเราก็มาดูสกิลของทั้งสองตัวละครใหม่กันก่อนดีกว่าว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ เริ่มกันที่วาเนสซ่าก่อนเลยแล้วกัน สกิลแรกของตัวละครวาเนสซ่าเนี่ยจะเป็นการโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวนะครับ หลังจากโจมตีเสร็จแล้วก็จะให้ผลในการลด เอช พี ลบสาม ต่อไปสกิลที่สองจะเป็นสกิลในการโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวนะครับ เป้าหมายที่โดนโจมตีเนี่ยก็จะติดใบ้ด้วย จะไม่สามารถใช้สกิลสองได้ และสุดท้ายสกิล ulti นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันก่อนเลยกันว่าเป็นประมาณไหน ส่วนความสามารถของสกิล ulti นะครับผมอย่างแรกเนี่ยก็จะทำการลดความคล่องตัวของศัตรูนะครับให้เหลือศูนย์นะ อย่างที่สองเนี่ยก็จะเป็นการลดความเสียหายที่ทำได้นะครับลง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ศัตรูเนี่ยก็จะตีเบาลง และอย่างสุดท้ายเนี่ยก็คือปกป้องนะครับจะเป็นการมอบ buff ปกป้องให้กับตัวละครวาเนซ่าจะทำให้ตัวละครวาเนซ่าเนี่ยไม่สามารถโดนเลือกเป็นเป้าหมายในการโจมตีกับตัวละครที่โจมตีเดี่ยวได้ ทีนี้เรามาดูทางด้านสกิลติดตัวของตัวละครตัวนี้กันบ้างดีกว่านะครับเมื่อเริ่มต่อสู้หากจอมเวทในทีมเราเนี่ยเป็นธาตุคละกันหรือว่าธาตุไม่เหมือนกันเลย จะทำการสร้างใบอย่างสมบูรณ์นะครับแก่ศัตรูทั้งหมดเป็นระยะเวลาหนึ่ง turn อันนี้ค่อนข้างโกงเลยนะครับคือเริ่มมาศัตรูไม่สามารถใช้ได้ทั้งสกิลสองและก็สกิลพิเศษ ส่วนทางด้านสกิลประสานเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีและก็ลดความคล่องตัว สามสิบเปอร์เซ็นต์กับศัตรูที่โดนเราใช้ท่าประสานทำการโจมตี ทางฝั่งของการปลดดาวกันบ้างนะครับเริ่มกันที่ สอง ดาวก่อนนะ สอง ดาวเนี่ยเมื่อถึง turn ที่ สามสิบ นะครับโดยที่ตัวละครวาเนซ่าไม่ตายจะให้ผล เอช พี ลบแปดกับศัตรูทั้งหมด ส่วนการอัพขึ้น ห้า ดาวเนี่ยเมื่อถึง turn ที่ สามสิบ โดยที่ไม่ตายนะครับให้ผล debuff เพิ่มความเสียหายที่ได้รับกับศัตรูทั้งหมด แปดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สอง turn ส่วนการอัพขึ้นเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ยตัวละครตัวนี้จะได้รับพลังชีวิตบวก หมื่น นะครับพลังป้องกันบวก หนึ่งพัน หน่วยแล้วก็ความแม่นยำบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับตัวละครอาเจวาเนซ่าเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบเอาไปเล่นในโหมด พี วี พี นะครับเพราะตัวละครตัวนี้มันจะเก่งมากๆในการเอาไปลงเล่นในโหมด พี วี พี โดยเฉพาะกับทีมยื้อแล้วก็ทีมผสมนั่นเองนะส่วนถ้าใครที่เล่นเป็นทีมสีแดงล้วนฟ้าล้วนเขียวล้วนเนี่ยตรงนี้ผมไม่ค่อยแนะนำไม่ค่อยเหมาะกับตัวละครอาเจวาเนซ่าเท่าไหร่อาเจวาเนซ่าต้องไปกับทีมผสมแล้วก็เน้นยื้อถึง turn ที่ สามสิบ และพอเข้า turn ที่ สามสิบ เมื่อไหร่เนี่ยทีมเราก็จะได้เปรียบขึ้นมาในทันที ทีนี้เรามาดูกันที่สกิลของตัวละครโซละกันบ้างนะครับ เริ่มกันที่สกิลที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยว แล้วก็จะเพิ่มค่า เอช พี บวกหกให้กับตัวเองนะครับผม แล้วก็จะทำการโจมตีสร้างความเสียหายใส่สายที่แพ้ทางแรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย ต่อไปสกิลที่สองก็จะเป็นสกิลในการโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวเหมือนกันนะครับผม หลังจากโจมตีไปแล้วเนี่ยตัวละครโซละก็จะได้รับ buff ปกป้อง ซึ่ง buff ปกป้องเนี่ยก็จะทำให้ตัวละครตัวนี้ไม่สามารถโดนศัตรูที่ทำการโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยวเลือกล็อกเป้าทำการโจมตีได้ และก็ถ้าโจมตีใส่ศัตรูที่แพ้ทางเนี่ยก็จะเพิ่มความเสียหายที่ทำได้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไปสกิล ulti นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันตอนใช้สกิล ulti กันก่อนเลยกัน
まんまと奇襲成功の間合いだ。
ส่วนความสามารถของสกิล ulti เนี่ยถ้าเราทำการโจมตีแล้วก็สังหารศัตรูได้นะครับ เราจะได้รับ turn พิเศษสามารถทำการโจมตีต่อได้ และก็จะมีการโจมตีพร้อม buff เพิ่มความเสียหายที่ทำได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเราโจมตีใส่ศัตรูที่เป็นสายแพ้ทาง ซึ่งสายแพ้ทางของธาตุมืดเนี่ยก็จะมีเป็นแค่ธาตุเดียว นั่นก็คือธาตุแสง ทีนี้เรามาดูทางฝั่งสกิลติดตัวของตัวละครโซละกันบ้างนะครับ สกิลติดตัวของตัวละครโซละเนี่ยถ้าเราจัดทีมโดยที่เป็นธาตุคละสีหรือว่าสีไม่เหมือนกันเลยสักตัว เมื่อเริ่ม turn มาตัวละครโซละจะได้รับการต้านทานการยั่วยุ แล้วก็ได้รับ buff คงกระพันเป็นระยะเวลาหนึ่ง turn ส่วนสกิลประสานเนี่ยเราก็จะได้รับ buff โต้กลับมาทั้งกับตัวเราเองแล้วก็คู่หูที่เราทำการประสานด้วยสกิลในการอัพดาวกันบ้าง เริ่มกันที่ สอง ดาวจะทำการโจมตีพร้อม buff เพิ่มความเสียหายที่ทำได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตามจำนวนศัตรูที่มีชีวิตอยู่ ก็ถ้าใน turn แรกศัตรูมีชีวิตอยู่ทั้งหมด สี่ ตัวละครเนี่ยเราก็จะโจมตีพร้อม buff เพิ่มความเสียหายที่ทำได้ทั้งหมด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน ส่วนการอัพขึ้น ห้า ดาวนะครับตัวละครโซล่าเนี่ยจะมีการโจมตีพร้อมให้ผล buff เพิ่มความเสียหายที่ทำได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์กับตัวเองตามจำนวนพันธมิตรที่มีชีวิตอยู่นะ คือพูดง่ายๆตัวละครโซล่าเนี่ยจะเก่งมากๆตอนที่ศัตรูอยู่ครบแล้วก็เพื่อนร่วมทีมเราอยู่ครบนั่นแหละครับสรุปตัวละครโซล่านะครับผมก็จะเป็นตัวละครประมาณอาเจวาเนซ่าเลยนะครับถ้าเราจะเอาตัวละครโซล่าไปเล่นเนี่ยเราต้องจัดเป็นทีมคละสีนะครับไม่ใช่ทีมเขียวล้วนแดงล้วนฟ้าล้วนอะไรพวกนี้เนี่ยจะใช้งานตัวละครโซล่าได้ไม่เต็มที่ แต่ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับผมว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีตัวละครตัวหนึ่งเข้ามานะครับที่เป็นธาตุมืดเหมือนกันสาย Attacker เหมือนกันแต่ว่าเก่งกว่าตัวละครโซล่าเยอะเลยเพราะในซีซั่นสิบนี้เนี่ยผมก็ขอแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเลือกหาตัวละครอาเจวาเนซ่าจะคุ้มค่ามากที่สุดนะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าเราควรจะอัพตัวละครตัวไหนขึ้นเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเป็นตัวแรกๆ ซึ่งระบบการยกระดับตัวละครในการอัพขึ้นเป็นเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยเราต้องใช้สิ่งที่มีชื่อว่าสร้อยคอยกระดับส่วนวิธีการหาสร้อยคอยกระดับตรงนี้เนี่ยหลังจากที่ทางเกมอัปเดตเสร็จแล้วก็จะมีการแจกกล่องนะครับผมซึ่งเป็นกล่องที่เราเนี่ยจะได้รับสร้อยคอในการยกระดับมานะ เพราะฉะนั้นผมก็ขอทำการเลือกแล้วก็ยืนยันก่อนเลยแล้วกัน หรือว่าถ้าเราเป็นสายรีบเนี่ยเราสามารถเข้าไปในร้านค้าทั่วไปแล้วก็ทำการใช้เพชรซื้อก็ได้นะครับแต่ว่าจะใช้อยู่ที่ แปดร้อย เพชรต่อหนึ่งอันเลยนะแต่ว่าตอนนี้ทางร้านค้ากิจกรรมเนี่ยก็ได้มีการเอาสร้อยยกระดับนะครับผมให้เราแลกได้ด้วยนะเพราะงั้นถ้าใครไม่รีบเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เราไปเล่นกิจกรรมแล้วก็เอาแต้มเนี่ยมาแลกสร้อยยกระดับดีกว่าเพราะเราจะสามารถแลกได้ ห้า ครั้งต่อ หนึ่ง สัปดาห์ ส่วนกิจกรรมเนี่ยก็จะอยู่ที่หน้าแรกของเกมเลยนะครับจะเป็นรูปนี้นะครับมีระยะเวลา สิบเก้า วันให้เราได้เข้ามาเล่นอ่ะทีนี้ในเมื่อเรารู้แล้วนะครับผมว่าเราจะหาสร้อยคอในการยกระดับตัวละครได้จากไหนนะครับทีนี้เราก็มาดูกันดีกว่าว่าเราควรจะทำตัวละครตัวไหนขึ้นเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเป็นตัวแรกๆดีนะเดี๋ยวเรามาดูตัวละครที่ทำแล้วคุ้มค่าเลยเก่งเลยนะครับแต่ว่าจะเป็นการคุ้มค่าในระยะสั้นตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างอัสตาร่างปีศาจนะตัวนี้เนี่ยทำมาเก่งเลยนะครับใน meta ปัจจุบัน พี พี ของทางเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยก็จะเน้นเล่นทีมแดงล้วนอยู่แล้วนะเพราะใครที่ทำอัสตาขึ้นเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบห้าได้ก่อนเนี่ยก็บอกได้เลยว่าเราจะเก่งมากๆในช่วงนี้หรือถ้าใครไม่ต้องการอัพตัวละครอัสตาเนี่ยผมก็ขอแนะนำเป็นตัวละครอย่างรุ่นพี่แม็กนาตัวนี้แล้วกันนะครับตัวนี้เนี่ยการอัพขึ้นเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจะทำให้ได้รับอมตะมานั่นเองนะครับหลังจากที่เราทำขึ้นเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วจะทำให้ตัวละครตัวนี้เก่งและก็เล่นได้ง่ายขึ้นมากๆนี่ก็จะเป็นสองตัวละครนะครับที่ถ้าใครต้องการเก่งเลยใน meta ปัจจุบันเนี่ยผมก็แนะนำให้อัพสองตัวนี้ขึ้นเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะแต่ว่าถ้าใครต้องการเก่งแบบระยะยาวเนี่ยผมก็จะขอเชียร์เป็นตัวละครอย่างโนเอลแสงนะตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเก่งมากๆเลยนะครับ meta ของทางเซิร์ฟเวอร์ Japan เนี่ยก็ยังมีให้เห็นกันอยู่เรื่อยๆหรือเราเนี่ยจะไปทำตัวละครอย่างเกรก็ได้นะครับสาย support ธาตุแสงนะตัวละครตัวนี้เนี่ยในปัจจุบันคนเล่นกันเยอะมากๆหรือจะเป็นตัวละครอย่างชาลอตเขียวนะครับตัวนี้เนี่ยการอัพขึ้นเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยก็จะได้เลือดกลับมาด้วยนะจะทำให้เวลาที่ตัวละครตัวนี้เนี่ยสร้างโล่ให้ทีมเราก็จะสร้างโล่ได้หนามากๆคือชาลอตเขียวเนี่ยผมก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันนะครับผมว่าจะติด meta มาได้ยาวนานขนาดนี้นะเพราะตัวละครในซีซั่นเดียวกันนะครับหลายๆตัวนะครับผมก็ตก meta กันไปหมดแล้วก็สำหรับคลิปในการมาแนะนำว่าซีซั่นที่สิบเนี่ยเราควรจะเลือกตัวไหนแล้วก็ตัวละครตัวไหนที่เราควรจะทำขึ้นเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเป็นตัวแรกๆเนี่ยผมก็จะขอแนะนำเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ถ้าอยากเก่งเลยก็แนะนำให้อัพอัสตาไม่ก็ตัวละครอย่างรุ่นพี่แม็กนานะครับขึ้นเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะเพราะตอนนี้มันเป็น meta ของทีมแดงอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเราต้องการเก่งในอนาคตนะครับก็ตามที่ผมบอกนะครับไปทำพวกตัว support คลาสสีอะไรพวกนี้นะเพราะเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยมันจะมีตัวละครตัวใหม่ที่คุณก็รู้ว่าใครจะเข้ามาและก็จะทำให้กลายเป็น meta ของทีมคละสีไปโดยปริยายนะส่วนตัวคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันอย่าลืมมาดาวน์โหลดเล่นเกม Black Clover Mobile ในซีซั่นที่สิบกันด้วยแล้วกันนะครับลิงก์โหลดเกมเนี่ยก็จะอยู่ใต้คลิปนะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ